เอ้ย หยิบคอสโบ เฮ้ยโอ้โห เอ้ยอย่าเอ้ยอือหือ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งเรายังไม่อยากตายตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลย อ้าว ตัวติด โดด โดดสิ เออขึ้นมาแล้ว นี่ เฮ้ยบูมแมลงบูมแมลง นี่เอา อ้ว
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ระเบิด มีคนโดน โยนเสือตกมาตายเอื้อ เฮ้ยโอ้โหบุสรีกระบองสองท่อน นี่ เออ คลิก ดับคลิกเอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบร่วง เฮ้ยโอ้โห ตัวสะบัด หลบ นี่ เว้ยหลบ นี่อ้าว ถีบ นี่ วับ เอาสะดุด นี่ถีบยอดหน้า ไปเลย เอ้ย นี่เอ้ย ลบกันลบกันลบกัน วงบีบวงบีบวงบีบ วงบีบอ้าว เฮ้ยเดี๋ยว อือ เฮ้ย นี่ต่อยต่อต่ออ้าวเฮ้ย ขึ้น เฮ้ยโอ้โห โดนซ้ำ โถ่เอ้ยมีคนปาของใส่เอ้ย นี่เอ้ยมันหยิบโลลิปป๊อป หยิบจุ๊บจุ๊บ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เอ้ย โอ้ยมันฟาดฟาดฟาด น้องหมาโอ้โหหลับเลยทีนี้ ฟาดไม่โอ้โห ฟาดยับเลย เอาติดติดติด เอ้ยโอ้โหเลื่อนกล้วย นี่อ้าวเฮ้ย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  โดดเลย ขึ้นมาก่อน หยิบไม้เอออ้าวหยิบ หยิบ รีบวงบีบ เอ้ยหลบ นี่ถีบแหงท้องไป เอ้ยโหโดนสองสองลุมหนึ่ง ไม่ไม่ไม่เอ้ยเอ้ย โอ้โห เดี๋ยว ขึ้น เออ โหเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนปา มันมีคนปาของมาใส่หัว นี่มันไส้นี่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยนกพิราบอย่างเท่อะ